สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
หมอนี่คือหมอ รพสตเรา
ครับ
แล้ว หลานไปไปเป็นทหารแล้วใครช่วยงานอยู่ที่นี่ ไม่มี
ครับเอาเลยน้อง ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน ครับ
ลึกเข้าไปนี่จะมีมีบ้านอะไร ไม่มี
ไม่มีครับ
ที่นาหมดเลย อยู่ข้างนอก ตัวหมู่บ้านอยู่ตรงไหน
ข้างในครับตรงตรงไปอีกเลย เลยอบตไป ประมาณสองกิโลเมตร
เอาเก้าอี้มานั่ง